เจ็บไหมไม่เจ็บวะ เจ็บไหมต้นเยอะ
ปลาลานไปไหนเรียกปลาลานนี่
แม่มา
โซเฟียมาเลย
แม่
ล้มหัวขีดหัวพวก
บอกแล้วข้างล่างมีหลุม
ตามมาบนเขาก็พอดูล้านมานี่ แล้วบนเขาก็พอ
เอาหัวหน้าไป มาแล้ว นี่ตรงนั้นน่ะมันเป็นกำแพง นี่ตรงนั้นเป็นกำแพงใหญ่มากเลยข้างหน้าเป็นกำแพงใหญ่แม่ ไม่เป็นไร โชคดีนะเนี่ยใส่กางเกงขายาวถ้าใส่ขาสั้นนี่เจ็บแน่เนาะ หัวหน้ามาดิ มาเร็วๆดิโอเคโอเคพี่กำลังไปอยู่